รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เปิดงานพญาปาด เทศกาลหอมกระเทียมและของดีอำเภอน้ำปาด ประจำปี 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 21 มีนาคม เวลา 17 นาฬิกา นายนพฤทธิ์ ศิริโกศล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานพิธีเปิดงานพญาปาด เทศกาลหอมกระเทียมและของดีอำเภอน้ำปาด ประจำปี 2567 โดยมีพลตรีวิบูลย์ ผมปัน กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ พร้อมด้วยนายชลิต ธนวัฒน์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ นายวัลลภ หรั่งเพชร นายอำเภอน้ำปาด นายจักรพันธ์ สุวรรณภักดี นายอำเภอท่าปลา หัวหน้าส่วนราชการ พันตำรวจเอกอัครเดช นินธร ทวีสินวัฒนเดชา ผู้กำกับสภ.น้ำปาด พันตำรวจโทประหยัด นามสุข รองผู้กำกับปสภ.น้ำปาด นายปรัชญา เสริฐลือชา อดีตนายอำเภอลับแล นายรุม อินแจ้ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าแฝก และผู้บริหารองค์กรส่วนปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในพื้นที่ เพื่อเป็นการเทิดเกียรติและรำลึกถึงวีรกรรมของท่านพ่อพญาปาด ส่งเสริมการผลิตและจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร ที่มีชื่อเสียงและของดีต่างๆของอำเภอ ได้แก่หอมแดง กระเทียม สับปะรดห้วยมุ่น มะขาม ผ้าทอ และอีกทั้งยังส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้าน ตลอดจนเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของอำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ ทั้งนี้พลตรีวิบูลย์ ผมปัน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลน้ำปาดกล่าวว่า การจัดงานพญาปาดเทศกาลหอมกระเทียมและของดีอำเภอน้ำปาด ประจำปี 2567 ในครั้งนี้ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 มีนาคม ภายในงานประกอบด้วยการออกร้านของหน่วยงานต่างๆ การแสดงของนักร้อง การประกวดกระเทียมธิดากระเทียมโทน การเดินแบบผ้าไทย การแข่งขันกีฬามหกรรมสวนสนุก การตักมัจฉากิ่งกาชาด ณ บริเวณหน้าอนุสาวรีย์พญาปาด ที่ว่าการอำเภอน้ำปาด อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ อเนก ธรรมใจ ปวิน อินกล่ำ รายงาน